ชุดแต่งงานเป็นชุดประวัติศาสตร์นะคะ เวลาที่เราถ่ายปุ๊บรูปนี้จะตั้งกับเราไปอีกเป็น10ปี หลายสิบปี เพราะฉะนั้นมันต้องสวยและมันต้องดี เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับลูกไม้นะคะ บอกแล้วนะคะย้ำว่าลูกไม้ไม่ได้ใช้ผืนเดียวกับชุดหนึ่งชุด บางทีหนึ่งชุด ใช้ลูกไม้หลายดอก และยังมีนะคะ ลูกไม้จากต่างประเทศ ปกติแล้วลูกไม้จากต่างประเทศมาจากประเทศไหน เราเรียกลูกไม้ฝรั่งเศสกันใช่ไหมคะ ลูกไม้ฝรั่งเศสเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ทำกางเกงในเสื้อใน เพราะมันเป็นลูกไม้ที่เนื้อดี แต่ผ้าบาง มันไม่ได้ขึ้นดอกขึ้นทรงออกมาเป็นนูนสูง3มิติอย่างนี้ไม่ใช่ ผ้าลูกไม้พวกนั้นส่วนใหญ่จะมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็มาจากเกาหลีนะคะ เกาหลีนี่เขาสนับสนุนเรื่อง textile มากเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอ เขาลงทุนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผ้ามาจากเกาหลีเนื้อดีแล้วนะคะ